สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุด ไม่ได้ไปโรงเรียน เป็นวันหยุดที่ประเทศเดนมาร์กนะคะ ก็ฝนตก ไม่ได้ออกไปไหน พามาดู ผักที่ปลูกในเรือนกระจกไว้กินสำหรับครอบครัวนะคะ นี่มาดูว่ามันคืออะไร กำลังพึ่งขึ้นนะคะ ที่แรกนึกว่าเขาจะไม่ขึ้นแล้ว อันนี้เป็น เอ่อ กะเพรา ใส่หว่านเมล็ดกะเพราไป กะเพรา ได้มาหลายปีแล้ว น้องสาวส่งมาให้จากไทยเนาะ เกือบ เกือบห้าปี คิดว่าเขาจะหมดอายุเลยลองหว่านหว่านไปก่อน ก็ขึ้นนะคะ แต่ดูอันนี้หลอมแหลมเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นเออ ผักชี แต่เขาไม่ขึ้น ก็ เมล็ดพันธุ์น่าจะหมดอายุไปแล้ว อันนี้เป็นกระถางเก่า กระถาง มะเขือเทศของปีที่แล้ว อันนี้ก็จะมีเม็ดเก่าเขาเหลือเนาะ เขาก็ขึ้นมาอยู่นะคะเนี่ย ต้นสองต้น สามสี่ต้น แล้วก็น่าจะมี นิดหนึ่งขึ้นมา แล้วถัดไปตรงนี้ค่ะ อันนี้คือ สตรอเบอรี่ กำลัง ติด ช่อ ติด ผลแล้วนะ ใกล้จะได้กินแล้วค่ะ ถ้าแดดออกดีๆเนี่ย เขาก็จะยิ่งโตไว อันนี้ก็จะเป็น อะไรไม่รู้ สามี สามีชอบ สามีอยากกิน จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยว ไปหาชื่อ ลงไว้ให้ทีหลังนะคะ นี่ต้นแตงกวา พันยาวนะคะ นี้ต้นนี้ ลูก ลูกจะยาว แล้วในกระถาง อีกอันนึง อันนี้ต้น ขึ้นช่าย ของ อันนี้ต้นเก่านะ ไม่ได้ลงใหม่ของปีที่แล้วเขาไม่ตายนะ ที่เขาจะขึ้น มา ใหม่ ส่วนอันนี้ลงใหม่ค่ะ ไปซื้อที่เรือนเพาะชำ ต้น ผักแพรว เอ่อแล้วก็ถัดมาเป็น สลัด คุณแม่ ชอบกิน สลัดพันธุ์นี้มากใบกรอบ ก็เลยซื้อมา ลงไว้ อันนี้ก็ ต้นหอม เอาหัวมาทิ้งไว้นะคะ เอาหัวหอม ซื้อหัวหอมมาแล้วกินไม่ทัน ก็เลยเอามา เอ ถมดินไว้ตรงนี้ เขาก็ขึ้นมาเนี่ยเป็นดอก เป็นดอกแล้ว ปลูกไว้ยังกับปลูกไว้ประดับไม่กิน เวลาเรากินเราก็ซื้อจากซูเปอร์ อันนี้ก็มีพาสลีย์ ชอบกิน ซอสพาสลีย์เอาไปทำ ซอส เห็นพุ่มนี้จะเป็น มันฝรั่ง มันฝรั่งนี่ก็เหมือนกันค่ะ ซื้อมาเยอะเกิน เวลาทำกับข้าวกิน เอ่อ ก็จะซื้อมันฝรั่งเป็นแพ็คถุง บางทีกินไม่ทัน ก็ เอาหัวมันเนาะ มา ถมดินไว้ เขาก็ขึ้นมา เห็นไหม แล้วเดี๋ยวอีกสัก น่าจะอีกเดือนหรือเปล่าต้องดู ต้องมีวิธีดู ต้องถามย่า ย่าคนเดนเนาะ ต้องถามย่าว่าเมื่อไหร่เราจะขุดดูได้ว่าเขามีหัวหรือยัง แล้วก็จะถัดไปทางนู้น ทางนี้จะเป็น อันนี้ก็แตงกวา อันนี้แตงกวา พันธุ์ เล็ก ลูกจะเล็กหน่อยไว้กิน เออกินเล่นๆ เออกินเป็นสแน็คเนาะ กิน แต่ เดี๋ยวมาดู เพราะว่าไปตอนไปซื้อมาเขาบอกว่าพันธุ์สกูลเหรอ ก็คือเหมือนแบบละอ่อน พันธุ์เล็กไม่ได้ลูกใหญ่ไม่ได้ลูกยาว แล้วก็มะเขือเทศพันธุ์ เชอรี่ ไว้กิน แม่ชอบกิน พันธุ์ ลูกเล็ก ไว้ทำสลัด แล้วก็มีพริกสองต้น อันนี้ ซื้อมาจาก เรือนเพาะชำเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าเผ็ดมาก เผ็ด อันนี้เผ็ดระดับหก แต่ ยังไม่รู้ ต้องรอดูตอนเขาเป็น เออ เป็นลูก เป็น ได้ได้ ผลผลิตก่อน อันนี้ก็ ระดับ อันนี้ระดับ อันนู้นละ อันนู้นระดับหก ตัวนี้ ตัวนี้ระดับหก ส่วนตัวนี้ระดับเจ็ด ดูจากในรูปแล้ว เออมันดูคล้ายๆอ่ะ พริกกะเหรี่ยง ก็เลยซื้อมานะคะ ยังเดี๋ยวมาดูกันเวลาเขาเป็น เป็นเม็ดติดเม็ดแล้วจะเป็นยังไง ก็ แค่นี้ค่ะ ข้างนอกก็จะฝนตก เป็นดอกไม้ นะฝนตก ทางนู้นก็จะเป็นดอกไม้ ในบ้านในสวนที่บ้าน ทิวลิปค่ะ แม่ชอบทิวลิป แล้วก็จะมีอันนู้นต้นเชอรี่ เขากำลังจะผลัดดอกนะ เดี๋ยวใบอ่อนมาเดี๋ยวเขาก็ จะติดผล ติดลูก สองต้นนู้นก็จะเป็นแอปเปิล กำลังติดดอกแอปเปิลกำลังเริ่มติดดอก ตรงนู้นใคร <laughs> สามี มาแอบดูเมียทำ YouTube นะคะ ไปแล้ว ก็ เท่านี้อะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ไปไหนไม่ได้ติดฝน ออกนอกบ้าน ทีแรกว่าจะพาไปเที่ยว เข้าไปในป่า เพราะว่าป่าตอนนี้ใบไม้เขาเริ่มแบบ กำลังติดเห็นไหมเขียวเขียวเขียวอ่อนๆกำลังสวย พอฝนตกไปไม่ได้เดี๋ยวไว้คลิปหน้าพาไปดู ในป่านะคะ ยังไงก็อย่าลืม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Thai Danish Family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ